เรื่องของการฟุ้งซ่าน จึงเป็นนิวรณ์ข้อที่สี่ อุทธัจจะกุกุจจะ นิวรณ์ก็คือ แปลเป็นภาษาไทยตรงๆก็คือว่า เป็นธรรมอันกั้นจิต ไม่ให้บรรลุความดี คือว่าเราจะทำความดี มันให้เราทำความชั่วเสีย เมื่อเกิดความฟุ้งซ่านขึ้นมา ความฟุ้งซ่านก็คือเกิดที่จิตนี่เอง ถึงแม้ไม่ได้กระทบกับสิ่งภายนอกนี่แหละ แต่มันฟุ้งขึ้นมาข้างใน มันเดือดขึ้นมา เช่น มีศิษย์คนที่มาจากกรุงเทพเมื่อวาน มันฟุ้งมาได้ตั้งปี มันไประบายให้ฟังว่า ขณะที่คิดฆ่าตัวตาย เป็นไง ไม่คิดฆ่าตัวเองตายอ้าว พอมันก็พอมีสติรู้ เป็นนี้ที่ร้ายแรง คิดฆ่าพ่อของเอง มาดูดิ เป็นพ้นถึงขนาดนั้น คิดฆ่าพ่อของเอง แต่ว่าก็มันก็มีสติระลึกได้ นอนก็เกือบไม่หลับ เกือบทั้งคืนอยู่พุ่ง อันนี้ไม่ใช่อะไร ก็ เมื่อมีสมาธิสูง หรือทำวิปัสสนาแล้ว เราขาด ตัวสอนจิตให้รู้คือตัวละ จิตมันไม่รู้จักละ มันมีแต่ความนึกคิด คือตัวสังขารขันธ์ มันก็ปรุงแต่ง ให้ยาวไป เป็นเรื่องของกิเลส กิเลสมันปรุงอะไรมัน ให้สังขารคือความนึกคิดต่างๆขึ้นมาปรุงแต่งให้ยาวออกไป ก็คือมันให้ทำความชั่วให้ทำบาป เมื่อเราทำบาปได้ก็คือผิดศีลข้อหนึ่งข้อใดก็เป็นบาปได้ทั้งสิ้น เมื่อทำบาปได้ กิเลสมันก็อยู่กับเราได้ตลอดไป พอเราทำบาปแล้ว เราตายไปก็ต้องไปตกนรก ไปเป็นเปรตไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไปเป็น ยักษ์เป็นมารเป็นอสุรกาย แล้วก็ กิเลสมันก็อยู่ได้ตลอดไป เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ ไอ้นิสัยสันดานที่ไปตกนรกอยู่นาน เป็นไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานตั้ง500 ชาติ นิสัยสัตว์เดรัจฉาน ไปเกิดเป็นเสือเป็นช้างเหล่านี้มันกินเนื้อสัตว์เป็นอาหาร เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ ไอ้นิสัยอันนั้นก็ติดมาเป็นมนุษย์ เมื่อหมดกรรมของบาป บุญที่ตนเคยกระทำไว้บ้าง ส่งให้มาเกิดเป็นมนุษย์อีก เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นคนใจดำอำมหิต คิดแต่จะ ทำลายผู้อื่น คิดแต่จะเบียดเบียนผู้อื่น นี่ก็เป็นอุปนิสัยเดิมที่ติดมานั่นเอง เช่นบางคนที่เกิดมาเป็นมนุษย์ เกิดในตระกูลที่ดี พ่อแม่มีฐานะ มีความร่ำรวยเป็นเศรษฐี ลูกเกิดมา ถ้ารับการศึกษา ก็ศึกษาไปอย่างนั้น ตามขัดไม่ได้ถูกบังคับ ก็ไม่มีความสำเร็จ จะเลื่อนชั้นได้ก็ต้องซื้อเอาต้อง หาวิธีต่างๆโกงเอา ให้มันจนได้ ก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วก็ชอบคบค้าสมาคมกับพวกที่เป็นพาลด้วยกัน นั่นก็คืออุปนิสัยเดิม ที่จริงมีกินมีใช้ แต่ว่าอดลักขโมยไม่ได้ อดเบียดเบียนผู้อื่นไม่ได้ เป็นจะ ติดพระอนาจารต่างๆเหล่านี้ ก็เป็นนิสัยมาจากสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉาน ที่มันหึงหวงกันในเรื่องโลกียะในการคู่ครองของมัน มันหวงหมดทั้งฝูง ตัวไหนที่มีกำลังเป็นจ่าฝูงได้เป็นนายฝูงได้จะเป็นช้างก็ตาม จะเป็นวัวกระทิงก็ตามจะเป็น ไอ้เลี้ยงผานี่ก็ตาม หรือสัตว์อื่น จะเป็นเสือก็ตาม เสือพอเริ่มหนุ่มก็แล้วมันจะอยู่ปนกับพ่อมันไม่ได้ พอมันกัดตาย เพราะอะไร ไปเรื่องตัวเมียกัน อำนาจของกาม มันฆ่ากันเองได้ไม่ว่าลูกว่าพ่อ เพราะขึ้นชื่อว่าสัตว์เดรัจฉาน แม้แต่สุนัขเราเห็นกันอยู่ ยอมตาย เพราะต้องการกามอย่างเดียว อันนี้นี่คือนี่ อุปนิสัยที่ติดมาเลย ถ้าเราไม่ฝึกของเรา คือด้วยการละ เราเป็นมนุษย์ที่มีปัญญาแล้วเป็นสัตว์ประเสริฐ ยอมเข้าใจ ในความดีความชั่ว อันนี้เมื่อเราไม่ละมันเกิดขึ้น มันก็เพาะอยู่นั่น เหมือนกับว่า ไฟมันติดอยู่กลุ่มๆเราไม่เอาน้ำไปรด เราเอาขี้ขยะมูลฝอยไปสมให้มัน หรือเอาน้ำมันไปราดมัน มันก็ลุกโชนเท่านั้นเอง อันนี้เมื่อเกิดขึ้นที่จิตเรามันฟุ้งซ่านมันเดือดขึ้นมา เราก็ต้องรีบละละมันเรื่อยไปอย่างไร มาละมันเรื่อยไปแล้วก็ไม่ทำตามที่มันชี้ที่มันสอนที่มันแนะ คือมันนึกคิดว่าให้ทำอย่างนั้นให้ทำอย่างนี้นั่นคือตัวสังขารที่ตัวปรุงแต่ง ถ้าเราไม่ทำ ถ้าเราเพียงแต่อดไม่ทำเฉยๆมันก็เรียกว่าไม่มีปัญญา ถ้าเราละเรียกว่ามีปัญญา แล้วการละแล้ว มันก็ต้องดับตรงนั้น มันดับ ถ้าเราละได้ดับนั่นคือปัญญา มันเกิดอีกเราก็ละมันอีก ก็ให้เข้าใจว่า เรายังมีธาตุสี่อยู่ครบ กลไกต่างๆในร่างกายของเรามันยังทำงานของมันสม่ำเสมอ พอมีอาหารเข้าไปเลี้ยงอยู่ อาหารก็คือเหมือนน้ำมันเชื้อเพลิงของเครื่องจักรเครื่องยนต์ ยังหล่อเลี้ยงอยู่มันก็ทำงานของมัน ตามหน้าที่ อันนี้เมื่อเรามีสติ ที่ว่าดับแล้วไม่เกิดอีกมันเป็นความเข้าใจผิด ผู้ปฏิบัติธรรมแล้วอันนี้หลง หลงกันมาก หลงเกือบทุกคน ว่าจะโกรธคนที่โกรธนี่ มันดับแล้วอย่าให้มันโกรธอีก นี่ มันหลง ถ้าเมื่อไรเราตัดสังโยชน์ ถึงขั้นอนาคาได้ ไม่มีโกรธไม่มีแน่นอน ราคะก็เหมือนกันไม่มีแน่นอน ตราบใดที่เรายังเป็นปุถุชน ยังเป็นผู้ปฏิบัติอยู่ หรือเรียกยังเป็นผู้ศึกษาอยู่ มันดับแล้วมันก็เกิดเกิดแล้วมันก็ดับ ถึงเราไม่ละมันก็ดับของมันแต่เวลามันนาน แต่ถ้ายังเป็นผู้ปฏิบัติยังนั่งกรรมฐานอยู่ ที่จะดับยาก ถ้าเราไม่ปฏิบัติมันก็ได้ มันดับเอง แต่ถึงผู้ปฏิบัติมันก็ดับ แต่ว่าตอนที่ดับเราก็ดีใจ แต่ตอนที่เกิดเราไม่ได้ทำ ไม่ได้ใช้วิชาปัญญาความรู้ คือไม่ละ มันก็ขุ่นอยู่เรื่อย ความไม่สบายใจมีอยู่เรื่อย มีความนึกความคิดขึ้นมา เอาไปแล้ว คราวนี้ถ้าไปรับผัสสะไปกระทบเข้า เป็นได้ยินเสียงที่ไม่พึงประสงค์ จากผู้หนึ่งผู้ใด ไม่ต้องอะไรมากเขามีเสียงดังโดยไม่ใช่ว่าเรานั่นแหละก็ไปรับเอาแล้ว หาว่าเขาพูดหนวกหู อย่างนี้เป็นต้น ก็โต้เถียงกัน ไอ้คนพูดที่เขาพูดดังเขาก็ว่าไม่ได้ว่ามึงที ไม่ว่ากูก็จริงอะแต่มันหนวกหู หาเรื่องอะไร มันเป็นอย่างนี้ นี่ธรรมชาติของกิเลสมันเป็นเช่นนี้ ให้เรารู้เท่าทันมัน ถ้าเราโกรธอยู่กับใครคนหนึ่งคนใด แล้วเรา ไม่ละให้มันดับ ที่เราไม่ได้ละให้มันดับ มันจำไว้ในใจนั่น อันนั้นเรียกว่าพยาบาท คอยคิดหาโอกาสที่จะแก้ แค้น ที่เขาทำให้เราโกรธ นั่นแหละ เป็นความเข้าใจผิด นั่นแหละเป็นโมหะ คืออยากจะทำชั่วเรื่อยไป ถ้าเราละให้มันดับมันก็ไม่อยากทำ เราใช้จิตที่มีความเมตตาให้นึกถึงว่า สัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้ เป็นเพื่อน ที่ร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่มีใครจะอยู่ยืน ทำฟ้าได้ เราก็ตายผู้อื่นก็ตาย เรื่องอะไรจะมาเป็นศัตรู ผูกโกรธผูกแค้นกัน มันมีประโยชน์อะไรมันไม่ได้ประโยชน์อะไรทั้งสิ้น ถ้าเรา อภัยให้กันเสียแล้ว ไอ้ความผูกโกรธนั้นมันก็ต้องดับไป ถ้า มันหนักนักที่เคยทำมา ตัวอาจารย์เองเคยผูกโกรธผู้ใหญ่คนหนึ่ง คิดถึงเอาชีวิตทีเดียว ถ้าพบกันเมื่อไหร่ เคยตั้งสัตว์ไว้ ว่าจะต้องยิงมันจะให้ตาย เพราะมันเป็นผู้ทำลายเรา ทางอ้อม เมื่อมาบวช มันขึ้นวันไม่รู้สักกี่หนที่โกรธคนนั้นโกรธคนนี้ หมูหมาก็ตามที่มัน เห่าโหนกหูหอนโหนกหูมันก็โกรธทั้งนั้น เดินไปเจอมดขวางทางอยู่มันกัดเราก็โกรธมัน นี่มันโกรธไปหมดยุงมากก็โกรธมัน จนจับได้ว่าทำไมมันขี้โกรธนักหนา ก็นึกได้ว่า เราผูกพยาบาท ผู้ใหญ่ไว้ไม่ใช่หรือ ตอนนั้นอารมณ์มันดีขึ้น เดินไปสองน้ำที่บ่อล่าง สองหน้าโรงฉันนั่นแหละ มันนึกได้ทันทีอ๋อ เป็นเวลาตั้งเกือบ20 กว่าปีแล้ว ยังผูกอยู่เลยที่ใจ ที่จริงมันลืมมาแล้ว แต่ว่าเราตั้งสัจจะไว้ ว่าพบเราจะต้องฆ่า ไอ้ตัวผู้ใหญ่นั่นก็ตายไปนานแล้ว เราฆ่าอะไรมัน อย่างนั้นมันยังติดอยู่ที่จิต แต่เมื่อนึกได้อย่างนั้นก็นึกจะทำอย่างไร ก็เราตั้งสัจจะไว้เราก็ถอนสัจจะเลย เราบวชเราเรียนแล้วเราให้อภัยเสีย ก็นั่นเอาแผ่นดินนั่นแหละเป็นพยานยกมือขึ้นไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ข้าพเจ้า มีความ สร้างความผิดไว้กับใจ ได้ตั้งสัตย์ไว้ว่าจะฆ่าผู้ใหญ่คนหนึ่ง ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้แม่ให้เขาแผ่นธรณีนี้จงเป็นสักขีพยานด้วยข้าพเจ้าจะไม่พยาบาทเขาอีก ขอให้อภัยทั้งสิ้น ที่แล้วก็แล้วไป มันก็ดับ แล้วก็ดับตั้งแต่นั้นไอ้ตัวพยาบาทมันก็ไม่มี ถ้าทีหลังความโกรธก็ กระทบแรงๆมันก็พอรู้สึกบ้าง จนไม่นานก็เอามันออกได้หมด เมื่อเราถอนสังโยชน์ได้มันก็ตัดขาด นี่มันต้องถอนที่สังโยชน์ มันจะถอนที่อื่น ต่อเมื่อทำ สมบูรณ์แล้วเป็นอริยมรรคแล้ว เราละสังโยชน์ได้ เป็นพระอริยเจ้า มันถึงจะได้ ดังนั้นเราที่อยู่ในเป็นผู้ปฏิบัติอยู่ เราก็ต้องทำเรื่อยไป จนกว่ามันจะสมบูรณ์ แต่ถ้าเราไม่ทำถึงเราจะเพียรสักเท่าไหร่ถ้าเราไม่ละมัน เราเพียรให้ชีวิตเรานี้จะตายไปชาตินี้แล้วก็ชาติใหม่อีกสักกี่ชาติก็ตามถ้าเราไม่ละ คือทำวิปัสสนา มันก็อยู่อย่างนั้นเหมือนเดิมเลย ดังนั้นการฝึกฝนจิตของเรานี่ อยู่ที่การละ อะไรที่ไม่ชอบอารมณ์ก็ละ อะไรที่เป็นการชอบอารมณ์ของเราก็ต้องละ เพราะตัวราคะตัวที่ชอบ อย่างที่อธิบายมาเมื่อคืนแล้ว สิ่งที่เราชอบมันเป็นราคะทั้งสิ้น ไม่ว่าอะไร สรุปให้กว้างที่สุด จะชอบอะไรก็ตาม จะชอบสีชอบแสงชอบ กลิ่นชอบรสชอบรูปชอบเสียงอะไรทุกอย่าง มันต้องมีสิ่งที่เราชอบ วัตถุต่างๆที่ของใหม่ๆที่ออกมาตั้งมาค้ามาขาย ต้นไม้ดอกไม้ต่างๆ ที่เขาอุตส่าห์ผสมพันธุ์ใหม่ๆแปลกๆสวยงามดี เอามาตั้ง เราก็อยากได้เห็นแล้วว่ามันสวยมันงาม หรือดอกไม้บางชนิดน้ำหอมบางชนิด มันมีกลิ่นหอมดีดอกก็สวยเราก็อยากได้ พวกเหล่านี้ เมื่อเราอยากได้แล้วนั่น เราก็ละทั้งที่เพราะเราชอบมัน ที่เราชอบนั่นแหละเรียกว่าเป็นพวกราคะ แล้วก็ที่เราไม่ชอบ เราเรียกว่าพวกโทสะ เราเรียนละราคะโทสะนี้ ตลอดเวลา เพราะเรามีสติอยู่ทุกคนอย่าพลั้งเผลอสติ และจิตของเรามันก็สะอาดขึ้นทุกวันนั่นแหละ มันไม่มืดมัวหรอกมันสะอาดขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน จนกว่ามันจะสะอาดเต็มที่ของมัน เมื่อสะอาดเต็มที่แล้ว เรารักษาศีลไว้ดีเราทำสมาธิดี เรามีปัญญาดี ความเป็นพระอริยมรรคก็เกิดขึ้น ไม่เลือกที่ ไม่ใช่เฉพาะเวลานั่ง เวลาเดินเดินอยู่นี่ก็เกิดได้ นอนอยู่ก็เกิดได้ที่ไม่หลับนะ ไม่ใช่หมายความว่าหลับ เพราะการพบพระนิพพานนั้นไม่ได้พบด้วยความหลับความฝัน พบด้วยความตื่นอยู่ ที่จะถึงพระนิพพานได้ จิตตื่นอยู่มีสติอยู่สมบูรณ์ จบ
พลตำรวจโทพานิชจิระเพื่อ